เฮ้ยหมูตก
รีโมทตกพังด้วย
ก็เพราะนายไง นายดึงจากฉันไปไม่นายนั่นแหละ
นายนั่นแหละ นายนั่นแหละนายนั่นแหละ
กินนายนายนั่นแหละ
นายนั่นแหละ
นายแหละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกเด็กเกเร
ก็นายนั่นแหละเพราะนายเนี่ยนายเป็นคนทำดิ
เออ เออ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอะ
ฉันก็ได้ยินนะ เฮ้ยดีเจนายวาดรูปอะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้อะว่าวาดอะไรอยู่
เฮ้ยดีเจฉันว่าเราออกไปเล่นข้างนอกกันไหมเนี่ยฝนจะตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอฝนตกเดี๋ยวไม่ได้เล่นอีกอ่ะ
เดี๋ยวฉันขอวาดรูปอีกสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยดีเจนี่ช้าจริงๆเลยงั้นดูหนังผีดีกว่า โอเค เรื่องนี้
โอ๊ยกลัว เฟิร์สช่วยเปลี่ยนหน่อยได้ไหมเรากลัว
เอาแล้วทำไมอ่ะชวนไปเล่นข้างนอกก็ไม่ไป พอเขาจะดูนี้ ไม่ให้ดูอีก ต้องการอะไร
ก็ฉันต้องการจะเปลี่ยนช่องไง โอมา
เฮ้ยไม่ฉันจะดูวันนี้
ฉันจะดูวันนี้
นายว่านายจะวาดรูปไง
ตอนนี้เบื่อแล้ว วันนี้
ไม่ ไม่ นี่ไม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 ่ เฮ้ยหมูตก
รีโมทตกพังด้วย
ก็เพราะนายไง นายดึงจากฉันไปไม่นายนั่นแหละ
นายนั่นแหละ นายนั่นแหละนายนั่นแหละ
กินนายนายนั่นแหละ
นายนั่นแหละ
นายแหละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกเด็กเกเร
นายนั่นแหละเพราะนายเนี่ยนายเป็นคนทำดิ
เออ เออ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอะ
ฉันก็ได้ยินนะ ท่านเพื่อนจำไว้นะครับ เราอย่าแย่งของกันนะครับ เพราะว่าเผลอๆเนี่ยของอาจจะพังได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย